รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts ถ้าเรามองจากแผนที่โลกก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะรู้ได้ว่าประเทศนั้นเล็กหรือใหญ่ แต่สิ่งที่จะเป็นตัววัดขนาดของประเทศที่แม่นยำที่สุดนั้นก็คือ ขนาดพื้นที่ของประเทศนั้น ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ สิบ ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก มาดูกันซิว่าประเทศเหล่านั้นขนาดเท่าไหร่ อยู่ส่วนไหนของโลก ผู้คนท้องถิ่นมีสภาพความเป็นอยู่ยังไง และมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ มัลดีฟส์ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักประเทศนี้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะมัลดีฟส์เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก มัลดีฟส์หรือชื่อทางการว่าสาธารณรัฐมัลดีฟส์ เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งประกอบด้วยหมู่เกาะปะการังทั้งหมด ยี่สิบหก หมู่เกาะ ครอบคลุมพื้นที่ สามร้อย ตารางกิโลเมตร และมีประชากร สามแสนสี่หมื่น คน รัฐอิสลามเล็กๆที่สวยงามแห่งนี้ เป็นรัฐอธิปไตยที่เล็กที่สุดในภูมิภาคเอเชีย มัลดีฟส์พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลัก ซึ่งอุตสาหกรรมนี้ทำรายได้ให้มัลดีฟส์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หลักของประเทศเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ เก้า เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีนส์ เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีนส์เป็นประเทศหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ในภูมิภาคแคริบเบียน ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีนส์ปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเทศหมู่เกาะแห่งนี้ประกอบด้วยเกาะจำนวน สามสิบสอง เกาะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกาะที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ เกาะเหล่านี้เป็นภูเขา มีหาดทรายขาวและน้ำทะเลสีฟ้าใส เหมาะสำหรับการแล่นเรือใบ ดำน้ำลึกและดำน้ำตื้น นกเขตร้อนหลายชนิดอาศัยอยู่บนเกาะ อีกทั้งยังมีวาฬและโลมาอาศัยอยู่รอบๆเกาะอีกด้วย รายได้หลักของประเทศขึ้นอยู่กับการเกษตร นั่นก็คือการส่งออกกล้วย อันดับที่ แปด เซนต์คิตส์และเนวิส เซนต์คิตส์และเนวิส หรือชื่อทางการคือ สหพันธรัฐเซนต์คริสโตเฟอร์และเนวิส เป็นประเทศที่เป็นเกาะตั้งอยู่ในภูมิภาคเวสต์อินดีสแถบแคริบเบียน จัดว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในซีกโลกตะวันตก เมื่อวัดจากขนาดพื้นที่และจำนวนประชากร ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรจำนวน สามหมื่นเก้าพัน คน ปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เนื่องจากเซนต์คิตส์และเนวิสเคยเป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร วัฒนธรรมของที่นี่จึงเป็นการผสมผสานระหว่างอิทธิพลของแคริบเบียนและอังกฤษ เซนต์คิตส์และเนวิสพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ อันดับที่ เจ็ด หมู่เกาะมาร์แชลล์ หมู่เกาะมาร์แชลล์หรือสาธารณรัฐหมู่เกาะมาร์แชลล์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคแปซิฟิกตอนกลาง มีพื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีเกาะต่างๆจำนวน หนึ่งพั สองร้อยยี่สิบห้า เกาะ ประชากรมีทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คน การปกครองของหมู่เกาะมาร์แชลเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ระบบเศรษฐกิจของประเทศมีขนาดเล็กมาก การส่งออกมีปริมาณต่ำ และยังคงพึ่งพาความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากสหรัฐ ภายใต้ Compact of Free Association เป็นหลัก โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาลทั้งทางตรงและทางอ้อมมาจากสหรัฐอเมริกา อันดับที่ หก ลิกเตนสไตน์ ลิกเตนสไตน์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กไม่มีทางออกสู่ทะเล ตั้งอยู่ในภูมิภาคยุโรปตอนกลาง มีพรมแดนด้านตะวันออกติดกับประเทศออสเตรีย และด้านตะวันตกติดกับสวิตเซอร์แลนด์ ลิกเตนสไตน์มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน มีการปกครองระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีเจ้าชายฮันส์อาดัมที่สองเป็นประมุข ลิกเตนสไตน์จัดเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลก และครั้งหนึ่งประเทศนี้ยังเคยเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งหลบเลี่ยงภาษีของกลุ่มมหาเศรษฐี แต่ว่าในปัจจุบันลิกเตนสไตน์ไม่ได้อยู่ในบัญชีดำในการเลี่ยงภาษีอีกต่อไปแล้ว รายได้หลักของประเทศมาจากภาคอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว อันดับที่ห้า ซานมาริโน ซานมาริโนเป็นเขตการปกครองขนาดเล็กตั้งอยู่ภายในอาณาเขตของประเทศอิตาลี มีชื่อเรียกทางการว่าสาธารณรัฐซานมาริโน ซึ่งจัดเป็นสาธารณรัฐที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรป ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศสามร้อยหนึ่ง ซานมาริโนครอบคลุมพื้นที่ หกสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คน และมีการปกครองแบบสาธารณรัฐ มากกว่าครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ของประเทศมาจากการท่องเที่ยว ส่วนรายได้จากภาคธุรกิจอื่นๆของประเทศมาจากการธนาคาร อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และเซรามิก นอกจากนี้ซานมาริโนยังมีรายได้จากการขายสแตมป์อีกด้วย อันดับที่สี่ ตูวาลู ตูวาลูเป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ ประกอบด้วยเกาะแนวปะการังจำนวน สิบหก เกาะ มีพื้นที่ ยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร และมีประชากร หนึ่งหมื่นห้าร้อย คน ตูวาลูจัดว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลก และเนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้หากระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งในช่วงหลายทศวรรษข้างหน้า มีแนวโน้มว่าประชากรหลายๆคน อาจจะอพยพไปอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ หรือเกาะนิวเวแทน สหประชาชาติจัดให้ตูวาลูอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาน้อยที่สุด เนื่องจากประเทศมีขนาดเล็ก ทรัพยากรธรรมชาติไม่อุดมสมบูรณ์ และมีข้อจำกัดในการพัฒนาทางเศรษฐกิจ อีกทั้งตูวาลูยังประสบปัญหาภัยธรรมชาติบ่อยครั้ง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและประมงเพื่อการยังชีพ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าอีกหนึ่งรายได้สำคัญของตูวาลูก็คือการให้เช่าอินเทอร์เน็ตโดเมน ดอท ที วี ซึ่งเป็นตัวย่อของประเทศและไปตรงกับตัวย่อของโทรทัศน์หรือทีวี ซึ่งการให้เช่าโดเมนนี้สร้างรายได้ประมาณ เจ็ด ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว อันดับที่สาม นาอูรู นาอูรู หรือสาธารณรัฐนาอูรู ตั้งอยู่ในแปซิฟิกตอนใต้ มีพื้นที่เพียง ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และมีประชากร หนึ่งหมื่นสามพัน คน นาอูรูมีถนนเพียงสายเดียว โดยมีต้นปาล์มล้อมรอบเป็นระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร และมีสนามบินและรันเวย์ที่เลียบชายหาด อุตสาหกรรมหลักของนาอูรูคือเหมืองแร่ฟอสเฟต และผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว อันดับที่สอง โมนาโก โมนาโก หรือราชรัฐโมนาโค เป็นอาณาเขตที่ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งจุดเก้า ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ สามหมื่นสองพัน คน นครรัฐแห่งนี้เป็นดินแดนบนชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส ปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ จัดเป็นประเทศที่ค่าครองชีพแพงและประชากรร่ำรวยที่สุดในโลก ประชากรราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโมนาโคเป็นมหาเศรษฐีหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ โมนาโคไม่มีกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ แต่มีจำนวนตำรวจต่อประชากรหรือต่อพื้นที่มากที่สุดในโลก โดยมีตำรวจ ห้าร้อยสิบห้า นาย ต่อประชากรทั้งหมดประมาณ สามหมื่นสองพัน คน โมนาโคเป็นศูนย์กลางด้านธนาคาร และเน้นการดำเนินเศรษฐกิจภาคบริการและอุตสาหกรรมขนาดเล็ก นอกจากนี้ โมนาโคก็ยังมีชื่อเสียงจากการเป็นดินแดนภาษีต่ำ ไม่เก็บภาษีรายได้ มีภาษีธุรกิจที่ต่ำ และยังเป็นหนึ่งในสถานที่การจัดแข่งรถฟอร์มูล่าวันอีกด้วย อันดับที่หนึ่ง นครรัฐวาติกัน นครรัฐวาติกัน ครอบคลุมพื้นที่เพียง ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร และมีประชากรจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน ประเทศเล็กๆแห่งนี้ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี การปกครองเป็นแบบอำนาจเบ็ดเสร็จ ซึ่งอำนาจตกอยู่ที่พระสันตะปาปาแต่เพียงผู้เดียว จะหมดวาระก็ต่อเมื่อพระสันตะปาปาสิ้นพระชนม์ นครรัฐวาติกันไม่เพียงแต่เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่เล็กที่สุดในโลกอีกด้วย ศาสนจักรวาติกันมีรายได้หลักจากการสนับสนุนทางการเงินขององค์กรคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการลงทุนต่างๆ ค่าธรรมเนียมการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ ดวงตราไปรษณียากร และของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยว และนี่ก็คือ สิบ ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกที่เราได้นำมาฝากคุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ